สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม
สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอ ตอนที่จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับการใช้แอปพลิเคชัน Zoom ซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็น อี พี ที่ สาม แล้ว อี พี แรกเนี่ยเป็นการแนะนำการโหลดในฝั่งของ Android นะครับ อี พี ที่ สอง เป็นการแนะนำการโหลดแอปพลิเคชัน Zoom ในฝั่งของ iPhone iOS นะครับ แล้วก็ อี พี นี้ สำหรับคนที่จะใช้แอปพลิเคชัน Zoom ใน พี ซี เราจะไปดูกันว่ามีวิธีการดาวน์โหลดอย่างไรนะครับ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ พอได้มาแล้วนะครับอ่ะพร้อมแล้ววิธีการขั้นแรกเลยเนาะเราไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ พอเข้ามาที่ Google นะ พิมพ์ ZOOM ครับอ่ะเขียนสากร ZOOM Zoom แบบนี้นะครับ ปึ้ง Enter นะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ให้เราหาคำว่าดาวน์โหลดครับ แบบนี้เนาะให้เราหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับอ่าเห็นนะครับ ดาวน์โหลดแบบนี้ โอเค เราก็คลิกเข้าไปครับ <coughs> ขอไปครับ คลิกเข้าไป จากนั้นมันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เราค้นหาคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้เนาะ โอเค นี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นอ่า เวอร์ชัน ห้าจุดเจ็ดหนึ่ง แล้วนะครับ โอเค แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยเนาะ โอเค ผมลบตรงนี้ก่อนนะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ ไป พอดาวน์โหลดนะครับ สังเกตตรงนี้นะ มันก็จะขึ้นนะครับว่าเรากำลังดาวน์โหลดอยู่ เมื่อเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นโลโก้มาแบบนี้นะ เราสามารถตรงนี้นะครับ ด้านล่าง ด้านล่าง ชึบชึบ ชึบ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  นี่ ตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยเนาะ วิธีการก็คือ กดมาที่ตรงนี้ครับ นี่ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ชึบ ให้เรากดที่ show in ตรงนี้ครับ show in folder นี่ อ้าว หายแล้ว นี่ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ปุ้ง มันก็จะมาโชว์ที่โฟลเดอร์แบบนี้ folder folder อ่ะ โอเค นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน ตรงนี้ ปึ๊บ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  นี่ นี่นะครับ อ่ะ แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ อ่า นี่แอปพลิเคชัน Zoom อยู่ตรงนี้ .exe ที่เราโหลดมานะครับ นี่ อ่ะ ซูมเข้าไป อยู่ตรงนี้ นี่นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ อ่า หรือคลิกขวา เอางี้ดีกว่า เอาเป็นคลิกขวาแบบนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยๆไปนะ อ่า เมื่อเจอแอปแล้วเราก็มาที่แอปครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็ run นะครับ administrator ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ คลิกขวาแล้วก็ run มันเลย มันก็จะขึ้นให้เราทำการกด yes นะครับ เราก็กด yes ไป แล้วมันก็จะมาขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็คือกำลังทำการ install อยู่นะครับ install สักแป๊บหนึ่งเก้าห้า เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วแอปพลิเคชัน Zoom ก็จะมาอยู่ในเครื่องเรา มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาครับทุกคนอ่ามันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็จะสามารถเข้าใช้แอปพลิเคชัน Zoom ในคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ กด Join นะครับ Join a Meeting หรือว่าจะเป็น Sign In ก็ได้นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Zoom ในตัวแอปกันแล้วนะครับสำหรับครั้งนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันต่อว่าจะเป็นเนื้อหาสาระในเรื่องใดนะครับ สุดท้ายนี้ก็หากมีสิ่งใดที่ผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ในช่องของ YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ